ขอโทษค่ะ
ในคืนที่ฟ้ามน ฉันยืนตรงนี้เพียงลำพัง ภาพเธอในวันนั้น
เดี๋ยวครับ
ยังคงอยู่ในใจ
เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
แม้เราจะห่างไกล ผ่านกาลเวลาที่หมุนไป แต่ความรักไม่เคยตายยังคงฝังใจฉันไว้
พ่อขามพ่อขามไอคอนมาแล้ว
มาแล้วติเออดีดีฟ้าวเอิญมันขึ้นมา
ไอคอนไอคอนพ่อขามเอิ้น
เป็นได้แน่บักคอน มึงนี่เป็นนายฮ้อยที่กูไว้ใจฝากงัวควายไปขาย แล้วเธอนี่เป็นจั่งใดแน่ได้ตามที่บอกกันไว้บ่ล่ะ
นี่ครับพ่อขามตามที่ว่าไว้
โอ้ นี่มึงเก่งอีหลีเด้อเนี่ย แล้วบัดนี้มึงสิไปขายมื้อใดอีกบอกกูเด้อเดี๋ยวกูสิฝากไปอีก งัวควายกูเลี้ยงไว้น่ะ กลัวมึงสิมามันใหญ่เบิดแล้ว
รอบนี้ข่อยเมื่อยหลายพ่อขาม ให้ข่อยพักจักปีแหน่ ถ้าพ่อขามฟ้าวก็ไปจ้างนายฮ้อยเคนก่อนก็ได้
โอ้ย บักเคนกูบ่ไว้ใจคือมึงดอก บักคอน กูเห็นมึงมาแต่น้อย กูบ่ไว้ใจไผซ้ำมึงดอก มึงนี่ ซ้ำเป็นลูกกูผู้หนึงไหม
บ่ปานนั้นดอกพ่อขาม
ไอคอน ไอคอนมาแล้ว
เมื่อสบตาก็รู้ว่ารักแต่ชาติปางไหน เสียงของหัวใจ มัน
มาก็ดีแล้วปอแก้ว นี่ เอาเงินไปเก็บแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งไปซื้อผักไปซื้อปลา อยู่ตลาด เอา
เอาพ่อ นี่เพิ่งบายเอง สิไปตลาดอย่างย้ำนี่ ถ้าแรงๆบ่ได้ติ
บ่ได้ เนื้อสดปลาสดไปซ่ามันสิเบิด
โอ้ยพ่อ
ไป อย่าให้สูญ
อีเห็ดอีหอย จ้า ไปตลาด
เมื่อสบตาก็รู้ว่ารักแต่ชาติปางไหน
ฟ้าวไปตัวนี้
เสียงของหัวใจ
จ้าจ้าไปแล้ว
มันเต้นรัวกลัวเธอไม่สนหรือเป็นชะตา
ถ้าจั่งซั้นผมขอตัวละเด้อพ่อขาม
คำพิพากษา
เออ ไปหาพักผ่อนซะ
กำหนดเบื้องบน
กลับบ้านกลับซอง
ให้เราสองคน
ก่อน ถึงกูสิฮักมึงคือลูกคือหลาน แต่ลูกสาวกูกูให้มันให้ไม้กับพ่อสมบัติไว้แล้ว กูหวังว่ามึงคงสิเห็นแก่อนาคตของอีปอแก้ว ให้มันได้ดิบได้ดีได้ผัวเป็นเจ้าเป็นนาย มึงคือสิบ่คิดพาลูกกูไปทุกข์ไปยากขายงัวขายควายคือมึงดอกเนาะ ขอน
ครับพ่อขาม ผมไปแล้วครับ
เออ ไปไป
อ้าว น้องปอแก้วคนสวย สิไปเด้อจ้ะ อ้ายบ่ได้พ้อหน้าตั้งสามมื้อคิดถึงคิดถึง
เว้ยสิหัก
เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป
ปล่อยกูเดี๋ยวนี้บักสมบัติ
น้องปอแก้วสิทำไปเล่นโตไปเฮ็ดหยัง จั่งใดอีกบ่โดนเราก็ต้องเป็นผัวเมียกันอยู่แล้ว มามามาให้อ้ายมัดจำก่อน
หยุด บักบัดซบ มึงนี่ได้ดีย้อนพ่อแม่อีหลี ส่วนโตมึงหาเฮ็ดแต่แนวซัวๆบ่หลีโตนแม่มึงแน่ตี
บักคอน มึงระวังปากมึงไว้ น้องปอกับกูเป็นคู่หมั้นกัน กูสิเฮ็ดหยังน้องเขาก็ได้ ส่วนมึงอ่ะเป็นไผเสือกบ่เข้าเรื่อง อ๋อ มึงนี่ มักใหญ่ใฝ่สูงคือกันเดะเนาะ กะสิลูบหัวลูบหาง ลูกสาวพ่อขาม หวังรวยทางลัด ก็แม่นละเนาะ นายฮ้อยรับจ้างขายควายมันเมื่อย หาเมียก็ยาก เลยสิหาทางสบายทางลัด
มึงหุบปาก คนจังกูบ่เคยบังคับไผ ไผพอใจมักกู กูก็มักตอบ บ่พอใจมักกูก็ยอมรับ
มึงสิคิดจั่งใดก็แล้วแต่มึง แต่น้องปอแก้วอะของกู
มึงหยุดไอ้คอน ไอ้สมบัติเราเป็นเจ้าเป็นนาย มึงเฮ็ดแบบนี้มึงอยากติดคุกแม่นบ่
มึง ไอ้ขอน มึงตีปากกู
ไอ้สมบัติเป็นอย่างไรบ่
มึง ไอ้ขอน ไอ้คอน กูฝากไว้ก่อน เดี๋ยวมึงเจอกู
ไอ้สมบัติ ไอ้สมบัติ อีปอแก้ว เป็นหยังอ้ายสมบัติต้องมักมึงนำวะ
ปอแก้วเป็นหยังหลายบ่
ไอ้คอน ไอ้เป็นหยังหลายบ่
อ้ายบ่เป็นหยังดอก อ้ายสบายดี
ไอ้คอน ปอแก้วคิดฮอดไอ้คอน
อ้ายก็คิดฮอดปอแก้วคือกันหั้นล่ะ
ไอ้คอนอย่าไปอีกได้บ่ ปอแก้วย้านว่าถ้าไอ้ไปอีก ปอแก้วสิบ่ได้กอดไอ้คอน
มึงคือสิบ่คิดพาลูกกูไปทุกข์ไปยากขายงัวขายควายคือมึงดอกเนาะ ขอน
ถึงปอแก้วสิบ่ได้กอดอ้ายอีก
ฟ้าหมด
ปอแก้วก็อยู่ดีสำบายคือเก่าหั้นล่ะ
ตรงนี้เพียงลำพัง ภาพ
อ้ายไปก่อนเด้อ
วันนั้น
ไอ้คอน
ยังคงอยู่ในใจ แม้เราจะห่างไกล
ไอ้คอน
อย่าอย่าพ่อให้ไปตลาดเดี๋ยวพ่อด่า
ผ่านกาลเวลาที่หมุนไป แต่ความรักไม่เคยตายยังคงฝังใจฉันไว้ ไม่มีอะไรแก้
เอ้า ปอแก้ว ตามอ้ายมาหยัง
อ้ายบ่ได้อยู่บ้านเป็นเดือนๆ บ้านผุพังเบิด มามาเดี๋ยวปอซอยเก็บกวาดให้เด้อ
บ่เป็นหยัง อ้ายเฮ็ดเองได้ ปอแก้วกลับไปโลด
น้อๆ ปอแก้ว พ่อขามให้ไปตลาดเดะ ถ้าพ่อขามรู้ว่าตามอ้ายขอนมา เป็นเรื่องแท้แท้
ตลาดน่ะไปยามใดก็ได้ แต่มาซอยไอ้คอนเก็บกวาดบ้านก่อน เด้อไอ้คอนให้ปอแก้วซอยเด้อ เอานี่ไปไว้พุ่นไป ถือดีๆล่ะ
ปอแก้วเมื่อยบ่ อ้ายบอกแล้วว่าบ่ต้องเฮ็ด
บ่เมื่อยดอกจ้า
ได้กลิ่นอิหยังเหม็นเหม็นบ่วะ
เออ กลิ่นหยังวะ เหม็นคือจั่งบ่ได้อาบน้ำมาเป็นเดือนนี่ล่ะ
นี่เด้เหม็นอ้ายขอน เจ้าบ่อาบน้ำติ
ก็แม่นอ้ายนี่ล่ะ ไปในป่าน้ำก็หาอาบยาก ก็เหม็นเป็นธรรมดาล่ะ
บ่เห็นสิเหม็นเลย ก็นี่ล่ะกลิ่นกายชายแท้
ปอแก้วฟ้าวไปตลาดเถาะเฮาออกมาโดนแล้วเดะเดี๋ยวพ่อสงสัย
ก็ได้ก็ได้ ไอ้คอน ปอแก้วไปก่อนเด้อ
บักคอนบักคอน
เอ้า อีหอย มึงมาหากู มึงมีธุระอิหยัง
กูมีหยังมาบอก
มีอิหยังก็เว้ามาติ กูสิฟ้าวไปหาเฮ็ดเวียก
มื้ออื่นปอแก้วสิบอกพ่อว่าไปวัด ผ่านทางตลาดเวลาเก้าโมงเช้า กูมาบอกแค่นี้ล่ะ กูไปละ